สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเมาท์มอยวอลเลย์ก็จบลงไปแล้วนะครับกับนัดรองสุดท้ายของนักตบสาวไทย พบกับบราซิล ซึ่งสาวไทยนะครับก็พ่ายไป หนึ่งต่อสาม เซต สิบแปดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบหก ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ครับ เป็นการแพ้แต่ได้ใจสุดๆจริงๆครับ การเล่นของสาวไทยกับบราซิล อันดับที่สองของโลกได้ขนาดนี้ คือสุดยอดนะครับ เก่งมากๆแล้วครับทุกคน อาจจะมีข้อผิดพลาดกันบ้าง ก็ต้องเอาไปพัฒนาปรับปรุงกันต่อไปนะครับ แต่วันนี้ระบบทีมค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ ดีกว่าตอนที่เจอโดมินิกันอีก มีเซตแรกที่เราอาจจะยังเครื่องไม่ร้อน แต่หลังจากนั้นทุกคนก็ช่วยกันได้ดี ทั้งในเรื่องของการรุก การรับ แพ้แบบเฉียดฉิวจริงๆครับ เล่นกับเบอร์สองของโลกได้ขนาดนี้ ไม่ธรรมดาแล้วครับสาวๆ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ที่จะเอาชนะสาวไทยไปได้